Hi, I'm Chakorn. Today I would like to show how I attach the resin workpiece to my shelf by use a removable adhesive. สวัสดีครับครูเอฟชาคอนนะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตการติดชิ้นงานเรซินนะครับ บนชั้นไม้นะครับ โดยที่จะใช้กาวติดเล็บนะครับ มันเป็นกาวที่สามารถติดแล้วดึงออกได้อย่างไร้ร่องรอยสะอาดเอี่ยมนะครับ This is my first time to talk in the video. I know my English is not smooth, so thank you so much for your patience. These are the workpieces from Shake a Bit thirty-two and thirty-three molds. They are a bit small size to be the samples, but today is time to arrange them to my collection. ชิ้นงานตัวอย่างในวันนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ถึงคิวแล้วนะครับ ที่จะต้องเอาเจ้าพวกนี้จัดเรียงขึ้นไปในชั้นโชว์ของครูเอฟนะครับ You see how easy to remove this adhesive. นี่คือความง่ายของการแกะกาวนี้ออกนะครับ I don't sell this adhesive. I just want to suggest it to arrange your resin works on the wall or shelf. ทางร้านไม่ได้ขายกาวตัวนี้นะครับ แต่ครูเอฟแค่จะมาแนะนำให้ใช้มันในการติดผลงานเรซินไว้กับกำแพงหรือว่าชั้นเพื่อโชว์ผลงานของเรานะครับ